สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
คนไทยไปจีนไม่ต้องขอวีซ่าเป็นการถาวร เริ่ม 1 มีนาคม 2567 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยหลังการจบการประชุมครม.นะครับว่า จีนจะยกเลิกการขอวีซ่าสำหรับคนไทยอย่างถาวร โดยจะเริ่มในวันที่ 1 มีนาคม 2567 นี้ ซึ่งการไปกลับของทั้งสองประเทศที่ไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าของกันและกัน เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับความสำคัญของพาสปอร์ตไทยให้กับนักท่องเที่ยวที่อยากจะเข้ามาทั้งสองประเทศ ทั้งนี้นายเศรษฐายังได้กล่าวอีกว่า มีการชี้แจงไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อให้มีการประชาสัมพันธ์ว่าประเทศไทยนั้น พร้อมแล้วที่จะเปิดประเทศ และร่วมกันดูแลนักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศ สน.บางซื่อ กวาดล้างวินผีหมอชิด รวบ 11 ราย จากเพจ Facebook Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า เมื่อเวลาตี 4ของวันที่ 2 มกราคม ณ สถานีขนส่งหมอชิด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเคลื่อนที่เร็ว สน.บางซื่อ ได้ระดมกำลังเข้ากวาดล้างวินผี ที่เรียกค่าโดยสารเกินราคา บริเวณสถานีช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิด ได้ที่บริเวณรอบนอกขนส่งหมอชิด ทั้งหมดรวม 11 คน ก่อนนำตัวไปปรับวินัยกับเจ้าหน้าที่กรมขนส่งทางบก ทั้งนี้นะครับหากประชาชนพบวินเถื่อน สามารถแจ้งเหตุ หรือแจ้งเรื่องร้องเรียนให้กับสน.บางซื่อได้ที่หมายเลข 02-279-3764 หรือ 086-035-2455 เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ในวันปีใหม่ที่หาดท้ายเหมืองพังงา หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปี หาดท้ายเหมืองที่จังหวัดพังงา ได้เปิดเผยนะครับว่า พบแม่เต่ามะเฟืองกำลังวางไข่บริเวณชายหาดท้ายเหมือง ในพื้นที่อุทยานกลางดึกของวันขึ้นปีใหม่ โดยนี่นับว่าเป็นรังที่ 5 แล้วนะครับที่พบทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้ทำการขุดย้ายไข่เต่า ไปยังจุดฟักที่สะดวกต่อการดูแล และอยู่พ้นแนวน้ำขึ้นสูงสุด เพื่อให้ไข่เต่าได้มีโอกาสฟักตัวตามธรรมชาติ เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการสูญหายและถูกน้ำทะเลท่วมถึง โดยไข่เต่าที่พบทั้งหมดในครั้งนี้นะครับ มีถึง 120 ฟอง เป็นไข่สมบูรณ์ 78 ฟอง ไข่ลม 42 ฟอง เรียกได้ว่าหาดท้ายเหมืองนั้นนะครับ มีความเงียบสงบสวยงาม มีสภาพตามธรรมชาติสูง ควรอนุรักษ์ไว้ตามที่ได้รับเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลกต่อไป นาซามอบรางวัลภาพดาราศาสตร์ประจำวันให้ช่างภาพชาวอิตาลีจากเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศที่ได้โพสต์ข้อความระบุว่าองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซา ได้มอบรางวัลภาพดาราศาสตร์ประจำวันสำหรับคริสต์มาสในปี 2023 ให้แก่ช่างภาพจากเมืองตูรินของประเทศอิตาลีโดยนี่เป็นภาพถ่ายดวงจันทร์ที่ใช้เวลาถึง 6 ปีถึงจะได้ภาพที่สมบูรณ์นี้ เขาได้ศึกษาระยะของดวงจันทร์ตำแหน่งขอบฟ้าและสภาพอากาศอย่างละเอียดเพื่อให้ได้ภาพที่มีความแม่นยำ ซึ่งเขาได้กล่าวนะครับว่าดวงจันทร์จะตก และมีลักษณะเป็นรูปวงกลมพอดีแบบนี้แค่ปีละครั้งเท่านั้นแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย30รายสั่งยกเลิกสึนามิแล้ว สำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานจากกรุงโตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่นจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรง 7.6 แมกนิจูดทิศทางตอนกลางของประเทศญี่ปุ่นซึ่งนับว่าเป็นแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นบนคาบสมุทรโนโตะนับจากที่มีการจดบันทึกเริ่มขึ้นเมื่อปี 1885 โดยในขณะนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย 30 รายและทั้งหมดอยู่ในจังหวัดอิซากาวะบนชายฝั่งตะวันตกของเกาะฮอนชู ซึ่งเป็นศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา และประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลต้องอพยพไปยังพื้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยแต่ล่าสุดนะครับไม่มีการแจ้งเตือนภัยสึนามิแล้วโดยทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น ได้ปรับลดระดับคำแนะนำทั้งหมดจากในช่วงแรกนะครับที่ออกคำเตือนภัยสึนามิตลอดแนวชายฝั่งตะวันตก
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand